นางบอกนะแต่ว่า
พี่น้องเว้าพื้นลูกสาวแล้วเด้บัดนี้
มันเป็นออกเชิงหลอนนะไปเห็นนั่นนี่สิแหมว่า
นางก็เว้าไปผู้เพิ่นจับได้เพิ่น
เออ ผู้เพิ่นจับได้ก็ได้สิแหม
ผู้โชคดีก็โชค
มันก็เลยผู้ถือผู้บ่นะคือจังหลวงพ่อปล่อยเลขนี่แหม
ดีไป นางก็เว้าหลายตัวเนาะ
ให้จะก็มาจับรถตู้ใช่ไหม เออมาซี่ป้ายจังซี่แหม มันบ่ถือคันนี้มันอาจจะไปถือคัน
เว้าพื้นลูกสาว
อีกคันหนึ่งจังซี้ เออแต่ว่าคันที่ว่าเป๊ะเลยมันก็บ่ได้เป๊ะเลย โอ้ยโค้งยังก็เป็นตาซัก โอ้ นี่บ้านคันตลาดนางรอง ที่นางรอง27เขาออกหนองกี่แล้วไปบ้านหนองนาคเนาะ
แต่ส่วนมากนางก็เว้านั่นเว้านี่หลงปากเว้าไป
อย่ามาโลกปากขันย่ำสินั่นย่ำ
ผู้เพิ่นไปเบิ่งคลิปลางคนก็
แกหลงปากย่ำเขาหยอกเราย่ำแกอุทาน ตกใจนะ
ลืมข้าวเว้าไปจังซี่ก็
เออ
ออก คือจังงวดอั่นพ่อใหญ่คำผานมาติ
งวดพญาคำผานมาเล่นน้ำเหมือนคำผานที่มานั่งน้ำเขาอยู่อั่นที่ใส่แว่นตามาสอ
ตกใจ นางตกใจก็หลงปากว่ารถ60ล้อ
ออก
ออกเบิด
ออกไปนี่มันไปตอบฮอนน้องฮอแลดเนาะ
ไปได้ทางนี้ก็ไปได้ บ่ออกหนองห้วยแรดดอก
อืม
บ่ออก มันจะไปทางนี้ได้ไหม
เห็นปะ
มันมีทางลัดอยู่มันสิถึงเร็วกว่า ไปทางนี้มันอ้อม ไปหนองนกขุมยิ่งตรงเข้าไปพุ่นออกปุ๊บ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 
จักโลละคือ ส่งไก่
คราวเดียว
60-70 โล
นี่เติมน้ำมันซอยกัน
เดี๋ยวมันใส่กันแล้วบ่ได้ยาก
มันไก่
GPS มันเทื่อมันก็พาไปตามไอ้นั่นมัน เทื่อลัดเอาเลยเด้เบิ่งแค่เป็นแนวทางซื่อๆเด้
อืม
GPS
นอนเราบ่จำ
บางครั้งก็บ่ ได้ตามมันตลอด
ท่านโดน
น้ำกินมีเด้อข้างหลัง
ท่านโดนมีผู้ซื้อรถไฟฟ้าให้เขาเจ้าก็ว่า ทะเบียนรถแม่นหยังเพิ่นว่า
กุญแจใช่ไหม
ฮะ
เขาจะได้รถเกิดไฟฟ้าโอ้หล่ะจะได้รถไฟฟ้าก็มีผู้ซื้อให้ได้เท่า
เอารถไฟฟ้าแบบไหน
ว่าแต่เอ่ยปาก
อันรถสกูตเตอร์นี่แหละสกู้ตเตอร์เด็กน้อยเขาขี่น้ำบัตร
โอ เดี๋ยว
เฒ่าขี่น้ำบัตรก็ซื้อ
แต่มีไม่หังเป็นตาหน่ายได้อ้าย
กุญแจตัวไหนเบิ่งกุญแจก็ถึงใช่ไหม
บ่
วันนี้ว่าแต่ว่าอยากกินหยังได้บัดนี้ มีผู้เอามาให้ว่าแต่เอ่ยปาก
ก็ว่าอยากนั่นอยาก
ว่าอยากกินต้มอึ่งนึ่งก้อยก็เอามาให้บัดนี้
เบิ่งอยากกินต้มอึ่งก็ มาแต่เมืองเลยแมวต้มอึ่งมาส่งเขาอยู่ไสก่อนเถอะ
อยู่ไสบุเอามาให้หน้าเวที
มาไกลพุ่นดิ
เอามือมาให้
เออ
นึ่งก้อยมาก็นึ่งมาเป็นหม้อเป็นโอ้ยหม้อบักใหญ่เป็นโอ้ย
อยากกินหนึ่งก๋วยพะนะ เอาจังได๋ยังว่าอยากกินหนึ่งก๋วยนิดหน่อย อยากกินหนึ่งก๋อยพะนะ พี่น้องกันนึ่งมาให้บัดนี้
ว่าแต่ว่าอยากหยัง ว่าแต่ว่าอยากได้หยัง
ก๋อยลาบเทาที่ว่าแนวก๋อยแย่
เป็นตา ก็เอามาให้
เออ แล้วอยากกิน
เออ ตะงึดกันยังวะ
แล้วหยัง
เอาไปอยู่นี่นี่
ว่ากันว่าเด็ก เด็กน้อยมหัศจรรย์
อยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลัง
เว้ย ผ้าเช็ดหน้าไว้ปวด
ผ้าเช็ดหน้าอยู่ไสละอ้าย
อยู่ข้างหลัง เดี๋ยวจะลงไปเอาดอก
แสบตา
บ่ได้แสบ เวลาขับรถ ซึม
น้ำเขาดึกปานใด
แล่นผู้เดียว แล่นวือวือวือ อะไรก็
ขึ้นเล่นน้ำเขาดึกปานใด
บ่ดึก ฉากเดียว บ่ได้แล่น ต้นไอ้นั่นต้นนี้แหม
นะ
แค่หน้าตัวนี้จะลอยเป็นขาวอากลากเลย
ตัวขาวบ่ได้
หน้าหนาวนี่แหละ
ไว้เหรอตัวนี้
แม่นบ่
มันไว้แล้ว
อ๋อ มันสิออกหน้าหนาว มัน
มันไม่เท่ากองอยู่หั่นแหม
มันสิออกหน้าหนาวนี่ล่ะเฒ่า โอ้ หน้าหนาวบ่ละไกลมาแล้วเนาะ หน้าหนาวเริ่ม
เออ มันไว้เหรอ
มันเริ่มไว้แล้ว
อยาก
ลืมข้าวมันสิออกหน้าหนาวบ่ละ ลืมข้าวมันจะสิหน้าร้อนตัวนี้ พ่อยุทธกับพ่อเสี่ยวเว้าพื้นลูกสาวให้กันฟังแล้ว เด็กน้อยมหัศจรรย์
สาวน้อยมหัศจรรย์
สาวน้อยมหัศจรรย์ เด็กน้อยมหัศจรรย์ ว่าแต่เอ่ยว่าหยัง ได้เบิด
แต่ว่าอยากว่า
ฮะ
ว่าแต่อยากซะเนาะ
ยังว่าว่าแต่เอ่ยว่าหยัง ได้เบิด
ใส่ไว้หลายอยู่ข้างหลัง อากาศมันร้อน
เท่า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ในยุคโซเชียลเขาพาเป็นบ้าก็เป็นบ้านำเขาไปซะแล้วเนาะ
เฮ็ดไปเถอะ โอ้ อ้อยว่าทันได้ตัดเบิดอยู่ สิตัดยามใดจังหน่อยเขาก็ปิดหีบ
อ้อยทางนี้มันงาม
ถ้าท็อป 200 มัน
ผู้ใด พ่อท็อป
พ่อท็อปแล้วก็มาถามมันได้บ่ มื้อนี้ อีก 10,000 นักดนตรี 3,000
ปาด
พ่อยุทธ 1,000 ธนดล 1,000 หมอนอิง 1,000
มื้อคืนนี่บ่
แม่น
พ่อเสี่ยวได้นำหมู่บ่มื้อคืน
คืนบ่แม่นสิเมื่ออยู่ติดอก
บ่ นี่สิบ่ได้อยู่ติ ได้อยู่
นั่นน่ะมาให้
ผู้นั้นผู้นี้ให้
ไอ้น้องฮักแพงนั่น ที่
ที่ฮักแพงก็ดีอยู่เด้
บ้าน
แพงอะ
บ้านฮัก
4,000
4,000 ก็น้ำเฮา น้ำเฮาก็ซ้ำ 4,000 กว่า
บ้านฮักเพิ่น
เออ 7,900 ของน้องเปา นี่บ่ของน้อง
เอ้นั่น
ของผู้ใดก็อยู่ทางข้าง
กระเช้าหน้าเวที
ของบ้านตุ้ย
บ้านเราตุ้ย
แม่น กับบ้านตุ้ย
บ้านตุ้ยก็บ่ต่ำกว่าสองหรอกมั้ง เก่า
น่าจะใช่
เจ้าดีอยู่เด้ FC สาวน้อยกัน ดีดี เพิ่นดีครับ
ดียังไง บ่ฮักเขาบ่ให้ดอก
ว่าแต่
แม่น
ว่าแต่ว่าหยัง ว่าแต่ว่า
ขับแมคโครลำบากอยู่จนว่าดากด้านหมดแล้วนี่ จังสิได้เงินหมื่น
แต่ว่าขอความช่วยเหลือ ช่วยเหลือ โอ้ย เพิ่นก็โอนมาโลด
โอ้ เฮาเคยไปจอดรถอยู่หม่องหั้นหม่องนี้ได้ มีปัญหาเฮาขึ้นไล่ มาเด้ จังซี่ก็มาเด้
เพิ่นก็ขี่รถมา
บ่ธรรมดาเด้ โลดแล้ว เจ้ามาหาเฮาเด้ อยู่แถวๆใกล้ๆ ผู้ใดอยู่ใกล้ไปกันเด้อเด้
ไปซอยพ่อยุทธแหน่ จังซั่นจังซี่ เป็นนั่นเป็นนี่ มาโลดเด้ พระเจ้าดี FC
แม่น FC นี่บ่มีอยู่สมองเศร้ากันกับกู้ภัยล่ะเฮ้ย ซ้ำขึ้นกับขอว่าเกียรติด้วยล่ะ กู้ภัยเนี่ยเฮามักหม่องนี้ล่ะ แม่นบ่ ถ้าอยู่ใกล้พื้นที่ขอว่าเกียรติด้วยเนี่ย สมัยตะกี้มันแท็กแท็กแท็กเนาะ ขึ้นวิทยุเล่นนั่นตะกี้ แท็กแท็กจวดจวดจวดหาขึ้นนะ ตอบหมดเด้ ผู้เขาอยู่ไกลแล้วจะมีสัก เฮาก็มีใบ เฮาก็มีใบนั่นเด้ เฮาก็มีใบวิทยุเด้
การเช็คให้ว่า 16 นะ
สำบายดีพี่น้อง
เช็คกับ